พาไปที่เมืองน้ำดำกันค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ชี้แจงรายละเอียดการดำเนินงานตามโครงการต่างๆของจังหวัด นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายธวัชชัยรอดงาม นายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง
โดยที่ประชุมได้ชี้แจงรายละเอียดการดำเนินการการจัดพิธีน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทราบถึงความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการกาฬสินธุ์ร่วมใจปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงการรายงานการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายเงินภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยค่ะ